สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วกับ EP 4 นะคะ Oxygen Not Included นะ มาดูซิว่าวันนี้แพรจะสร้างอะไรเพิ่มบ้างนะคะ แพรได้วิจัยเกี่ยวกับ การโหน โหนเป็นราวเกี่ยวกับลู่ตัวอย่างเงี้ยนะ แพรจะสร้างอันนี้เลย เขาจะได้ขึ้นลงได้เร็วมากขึ้นนะ เราจะต้อง นี่เลยเสารูดตัว ทำให้สำเนาพันธุ์เคลื่อนลงได้อย่างฉับไวฉับไวมากๆเลย ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็รอเขาสร้างนะ แล้วก็บันได ฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งนี้ สร้างผิด เอาใหม่เอาใหม่ นี่เลย เรียบร้อย แล้วก็รอเขาสร้างนะ เฮ้ย อันนี้มีไหลเข้าไปอีกแล้วเหรอ หรือว่าเป็นแค่ควันขึ้นเฉยๆ อ๋อ แค่ควันขึ้นเฉยๆนะ โอเค เขาเริ่มมาสร้างให้เราแล้วนะ ตอนนี้อาหารเรานี่แบบเต็มตู้มากเลย แน่นตู้มาก ตอนนี้เรามีของกินของใช้ เยอะมากๆแล้วนะ ทีนี้เนี่ยแพรจะขยาย พื้นที่ไปอีก ขยายพื้นที่อีก ไปด้านบนนี้นะคะ เพราะว่าแพรอยากจะลองขุดให้มันทะลุขึ้นไปข้างบนนี้เลยว่า จะดูว่ามันแบบว่ายังไงอะ มัน พื้นผิวดาวเป็นยังไงอะ เพราะว่าแพรไม่เคยเล่นจนถึงแบบว่า พื้นผิวดาวเลยนะ แพรจะขุดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ งั้นแพรจะใช้บันได ขุดขึ้นไป เอ๊ะมีเชื้อโรคหรือเปล่าดูก่อน อ๋อไม่มีนะ ปึ๊บ ขึ้นไปเลย แล้วก็ด้านข้างเป็นเสาลูดลงมา แล้วก็รอให้เขาสร้างนะ ระหว่างนี้เรามาวิจัยกันดีกว่า ดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เลี้ยงสัตว์นี่ก็น่าสนใจนะ เป็นแหล่งอาหารที่ดีเลย เครื่องปั่นอาหารเหรอ ไฟฟ้า แพรเป็นคนที่ ไม่เก่งเรื่องไฟฟ้า แพรใช้แค่เนี้ย แพรรู้สึกว่า แพรใช้ได้แล้ว <laughs> แพรไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมอะ แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าอาณานิคมเราใหญ่ขึ้นเนี่ย เราอาจจะต้องใช้นะ สิ่งประดิษฐ์คู่กายหุ่นยนต์เก็บกวาดงั้นเหรอ อันนี้น่าสนใจนะ หุ่นยนต์เก็บกวาด จัดการของเหลวและวัสดุแข็งตกพื้นจากหุ่นยนต์เก็บกวาด อันนี้ล่ะ เครื่องจ่าย ตู้เก็บของอัจฉริยะทรัพยากรของแข็งต่างขึ้น อันนี้หุ่นยนต์นี้น่าสนใจมากเลยนะ อ๋อ การแพทย์เรา เซ็นเซอร์ท่อแก๊สตรวจเชื้อโรคเหรอ ยังก่อน เครื่องกลั่นน้ำเรามีแล้ว แล้วเราก็ ระบบแก๊สเหรอ อ๋อ ถ้าเราออกไปข้างนอกเนี่ย เราจะต้องสวมชุดใช่ไหม เพราะฉะนั้นพาจะวิจัย อันนี้เลย แล้วมันก็จะวิจัยอัตโนมัติเอง คือแบบว่าพอเรากดตามนี้ปุ๊บ มันจะวิจัยก่อนหน้านี้ให้เราด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกอันนี้ก่อน แล้วก็รอให้เขาวิจัยนะจ๊ะ อ๋อ ระหว่างนี้คนกำลัง สร้างบันไดอย่างขยันขันแข็งเลย เก่งมากๆเลย ขยันกันมากเลยทุกคน ดูปริมาณ Oxygen สักนิดนึง โอเค อยู่ในระดับที่ใช้ได้อยู่นะ ห้องนอนนี้ยังโอเคอยู่ ถ้าห้องนอนเป็นสีแดงไม่มี Oxygen นี่อันตรายนะ เวลาเขานอนเขาอาจจะนอนไม่หลับ แล้วเขาก็อาจจะตายได้เลยนะ ช่องระบายอากาศเราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำที่เลี้ยงสัตว์ด้านล่างนะ ที่ โอ้ แต่มันมีน้ำด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย เราอาจจะต้องสูบน้ำขึ้นไป หรือเราจะเลี้ยงสัตว์ด้านข้างดี เราเลี้ยงสัตว์ด้านข้างนี้ดีกว่านะ เอ๊ะ แต่ตรงนี้ มีสลาม สลามมันก็มีเชื้อโรคด้วยนะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยท่อปล่องไอเย็นเนี่ย นานๆครั้งเนี่ยมันจะปล่อย น้ำเย็นออกมานะ เอาไงล่ะทีนี้ เราจะต้องสร้าง ระบบน้ำวิทน้ำขึ้นมา วิทน้ำขึ้นมาตรงนี้เหรอ เราอยากให้เขาใช้น้ำตรงนี้ให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ให้เราค่อยมาใช้น้ำตรงนี้ แต่ตรงนี้มันก็เล็กอะนะ เราจะต้องขยายหรือเปล่า ขยายที่เก็บน้ำใหม่ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันก็ค่อนข้างเยอะนะ พอใส่ตรงนี้มันก็น่าจะล้นอะ เราคิดว่ามันจะล้นนะ เพราะฉะนั้นเราจะขยายฝั่งนี้ จะให้เขาขุดฝั่งนี้นะคะ เอาแบบกว้างๆ เอ๊ะหรือแพรจะทำแบบแหล่งเก็บน้ำ2อัน ไม่ดีกว่า เอ๊ะหรือว่าทำแบบนี้มันจะได้เยอะกว่าหรือเปล่า เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน ขุดไปก่อน แล้วก็เราต้องสร้างบันไดให้เขาด้วยนะ เพราะบางครั้งเขาอาจจะแบบไปติดอยู่ตามแบบว่า ตามดินที่เขาแบบเพื่อนเขาขุดแล้วเขาแบบว่าเหมือนติดอยู่กลางเกาะอะไรแบบเนี้ย แล้วมันทำให้เขาแบบออกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างบันไดให้เขาด้วย แล้วก็ทางด้านนี้ ให้เขากระโดดมาเพื่อที่จะขุดได้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็รอให้เขาขุด ระหว่างนี้เราก็เร่งความเร็วไปนะคะ ข้างบนยังไม่มีใครขุดเลยนะเนี่ย หรือเราจะเพิ่มลำดับความสำคัญด้านบนดี เราเพิ่มลำดับความสำคัญด้านบนดีกว่า เขาจะได้มาทำให้เราตรงเนี้ยก่อน เราอยากรู้ว่ามันขึ้นไปได้ถึงไหนนะ แล้วก็เวลาสร้างห้องต่างๆแพรจะค่อยๆทำเป็นแบบ ชั้นบนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แพรจะไม่ขุดลงด้านล่างแล้ว สร้างไปทุกคน สร้างไป อ๋อ แล้วตู้เก็บของเราก็เต็มแล้วนี่ เราจะสร้างตู้เก็บของด้วยนะคะ ให้มันเก็บ อุ๊ย สร้างผิด สร้างผิด มันจะต้องสร้างให้มันถึงพื้น นี่เลย สัก3อันก่อนนะ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ใช้งาน เขาก็จะทิ้งไว้ตามพื้นแบบนี้นะ แต่ถ้าเรามีสำเนาพันธุ์ที่เป็นคนจัดระเบียบเจ้าระเบียบเนี่ย เขาก็จะเวลาเขาเห็นเขาก็จะมาเก็บให้เรา ใส่ไว้ในตู้ให้เราแบบนี้ ขึ้นไปขึ้นไป อ๋อ มันขึ้น พอเขาเริ่มขุดขึ้นมา เราก็จะมีมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ มองขึ้นไปข้างบนได้อีก เขาก็ ทำอีก สูงขึ้นไปอีก เรียบร้อย พอเขาขุดสูงขึ้นมาอีก มุมมองก็จะกว้างขึ้นอีก สูงขึ้นไปอีกนะคะ โอเค เราก็รอ เราอยากรู้ว่าบนผิวดาวมันเป็นยังไงอ่ะ เราไม่เคยขุดขึ้นไปถึงผิวดาวเลย เรามาดูความทักษะของสำนวนพันธุ์ดีกว่า เราจะเพิ่มเรื่องของการขุดไปอีก แล้วก็คนนี้มีร่างกายกำยำเนี่ย คนนี้จัดระเบียบ เขาเวลาเขาเห็นอะไรเกะกะ เขาจะมาเก็บให้เรานะ ประกอบยา มีความสามารถไปอีก อัพ skill การขุดด้วย แล้วก็คนนี้สวมชุด นิโคล่า อัปเดตให้เขาด้วย แล้วก็ แบกของนี้ก็สามารถสวมชุดได้ เพราะฉะนั้นแพรจะอัพตรงนี้เรียบร้อย เราเตรียมคนเพื่อที่จะ เมื่อกี้ที่แพร up skill ไปก็คือ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย สวมชุดอวกาศได้นะเนี่ย สวมชุด โซสูทเนี่ย ให้ไปสำรวจบนผิวดาวอะไรแบบนี้นะ อ๋อ แล้วก็มีอุณหภูมิด้วยนะ ระหว่างทาง เราสามารถดูอุณหภูมิได้ด้วย ตรงนี้เนี่ยแบบ แพรว่าตรงนี้มันน่าจะมีปล่องน้ำเย็นแน่ๆเลยอะ ทำไมมันเป็นสีฟ้าท่ามกลางสีแดง อาจจะนะ ถ้าเราขุดเข้าไปในนี้มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แล้วก็อันนี้แร่เหล็กเหรอ เรายังไม่สามารถขุดได้ขนาดนั้นนะ สวนน้ำ หรือว่าเราจะทำบ่อข้างล่าง เราจะได้ไม่ต้องทำตรงนี้ แต่เอาไว้ตรงนี้แหละดีละ เดี๋ยวเราสูบน้ำขึ้นมาด้านบนนะคะ อ๋อ มีคนมาเพิ่ม มีคนมาเพิ่ม ดูซิว่ามีใครมา แฟรงกี้ มีความสามารถในเรื่องของฝีมือการทำอาหาร การตกแต่ง การเดินเครื่อง ลำไส้แปรปรวนต้องเข้าห้องน้ำเหรอ คนนี้จีน จีนมีเกษตรกรรมบวก2 การทำอาหารบวก1 การขุดบวก1 มีภูมิคุ้มกันเรื่องอาหารเป็นพิษ ลำไส้แปรปรวน ทนทานต่อโรคลดลงเหรอ ไม่ เราต้องการคนอ่อนแอ <laughs> ไม่ใช่เราต้องการคนแข็งแรงกว่านี้นะ หรือเราจะเอาไข่ลูกพลับมาฟักดี มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แพลก็ไม่เคยเลี้ยง เอาคนก่อนดีกว่า เอาแฟรงกี้มาดีกว่า มาช่วยกันทำงานก่อน ช่วงนี้เราต้องการคนทำงานก่อนนะ เป็นยังไงบ้างด้านบน เหนื่อยเหนื่อยพักอยู่ ตรงนี้มุมมองขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เราลองสแกนดูเชื้อโรคสิ ไม่มีเชื้อโรค เพราะฉะนั้นแพรจะสร้างขึ้นไปอีก สร้างขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้อะไรอะกระเบื้องพรม ใช้ในการสร้างผนังและพื้นห้องเพื่อตกแต่งเสริมสร้างกำลังใจ อ๋อ เราสามารถเอาไปปูห้องนอนได้ใช่ไหมแบบ ให้ห้องนอนเสริมสร้างขวัญกำลังใจอะไรเงี้ย อันนี้ปิดรูก่อน เอ้ยเอ้ย โอ้ย ไม่ทันแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตัวนี้ถ้าเราไม่ไปจู่โจมมันก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายอะไรนะทุกคน ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลานอนแล้วนะ เขาก็จะมากินอาหารกันเห็นไหมเยอะแยะเลย ออกซิเจนในนี้ โอ้ ออกซิเจนในนี้ไม่ค่อยมีเลยนะ คือเขามัวแต่ไปทำงานให้เราด้านบนอ่ะ เขาก็เลยแบบไม่ได้มาสนใจเรื่องเนี่ยกระถางสาหร่ายเพื่อที่จะผลิตออกซิเจนนะ แบบว่าเอาเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้เป็นออกซิเจน เขามัวแต่ยุ่งกับงานให้เราอยู่นะ อันนี้อะไรอ่ะ ทรัพยากรไม่เพียงพอสาหร่าย10กิโล นี่ไงสาหร่ายเยอะแยะเลย ไม่มาขุดล่ะ มีพื้นที่เหลือเราก็ปลูกให้เต็มเลย จะได้มีอาหารกินกันเยอะๆ ปลูกปลูกปลูก เรียบร้อย เป็นยังไงบ้าง ขยันขันแข็ง อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะถึงบนดาวเนี่ย อีกนานหรือเปล่า สแกนเชื้อโรคดูนิดนึง เราต้องขุดไปไม่ให้มันโดนเชื้อโรคนะ ไม่งั้นอาณานิคมเราอาจจะเจ๊งได้ อุ้ยแต่เขามีเชื้อโรคกันเต็มเลย ทำไมเขาไม่ไปทำความสะอาดร่างกายกัน อันนี้สีม่วงนี่คือเกสรดอกไม้นะ แต่ในนี้เราไม่มีคนที่แพ้เกสรดอกไม้ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ แต่เราห่วงสีเหลืองเนี่ยแหละ ไอ้สีเหลืองเนี่ยมันเป็นเชื้อโรค เขาอาจจะเป็นอาหารเป็นพิษได้นะ เราต้องสร้างห้องน้ำเพิ่มแล้วแหละ แต่ว่าใครจะสร้างห้องน้ำเพิ่มตรงนี้ ดีไหม หรือตรงนี้ หรือข้างๆนี้เลย เอาข้างๆนี้เลยดีกว่า จะได้อยู่ใกล้ๆกัน มีเสารูดลงมาด้วย เอาแค่ตรงนี้ แล้วก็ขุด ขุดด้านข้าง ใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน แล้วก็ให้เขาขุดด้านนี้ให้มันเข้ากัน แบบนี้ โอเค แล้วก็กระเบื้องด้วยนะ ต้องสร้างกระเบื้องด้วย อ๋อไม่ใช่ อันนี้แพลวกะกะไว้ก่อนนะ เอาไว้ให้เขาทำให้เสร็จ แล้วเราก็มาดูกัน โอเค แล้วก็ กระเบื้อง แบบนี้ แล้วก็ประตูแบบนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็รอนะ รอให้เขามาทำให้เรา อาจจะเป็น part หน้านะคะ เวลาเสร็จแล้วแพลจะมาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค นี่อันนี้อะไรเขียวๆ มันมีเขียวๆ คลอรีน เฮ้ยมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าอ่ะ จะเป็นอันตรายหรือเปล่า คลอรีนคืออะไรอ่ะ คลอรีนหายใจได้ไหมอ่ะ มันไหลลงมาหรือเปล่า คลอรีนหายใจไม่ได้นะ คลอรีนหายใจไม่ได้ แต่ว่าเรามี Oxygen เยอะอยู่ มันน่าจะพออยู่ได้อยู่นะ หรือเราต้องใช้ เครื่องแบบว่า เครื่องฟอกอากาศ เสีย ไม่น่าจะเกี่ยวนะ แปลว่าไม่น่าจะเกี่ยว อันนี้แพรว่าน่าจะต้องกั้นห้องนะ เผื่อแบบมีเชื้อโรคในปุ๋ยคอกอะไรเงี้ย มันจะได้อยู่แค่ในห้อง ใส่ airlock ไปเลย ใส่ airlock ไปเลย อันนี้สร้างเสร็จแล้วนะ เราก็เลือกให้เขาเก็บของให้เราทั้งหมดเลยนะคะ นี่เราก็วางโครงการไว้เรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ เราจะทำห้องน้ำ แล้วเราก็จะทำที่เก็บน้ำ เพราะว่าเราจะสูบน้ำจากด้านล่างนี้นะ ขึ้นไป ส่วนตรงนี้เนี่ยแพรจะยังไม่สำรวจนะ แพรยังไม่พร้อม เผื่อแบบมีปัญหาอะไร เผื่อมีเชื้อโรคเข้ามาในอาณานิคมของเราอาจจะแย่ได้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ แพรว่า จะให้เขาใช้น้ำตรงนี้ให้หมดก่อนนะคะ แล้วแพรก็จะตั้งเครื่องแบบว่าเปลี่ยนจากน้ำเสียน่ะเป็นน้ำดีทีหลังให้เขามาใส่ เปลี่ยนจากตรงนี้ลงไปตรงนี้นะ อันนี้ผลิตยา ยังก่อน ยาเราน่าจะยังไม่หมดนะ เนี่ย ยาเราค่อนข้างเยอะเลย เรา ผลิตวิตามินสักหน่อยไหม วิตามินนี่น่าจะต้องใช้เยอะ เราเอาแค่10ก่อน ถ้าเราผลิตเรื่อยๆนี่เราอาจจะขาดทรัพยากรในการเอาไปทำอย่างอื่นได้นะ เขาไม่มาขุดให้เราแสดงว่าลำดับความสำคัญหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเพิ่มใหม่ เราจะดูว่าข้างบนมีอะไรมั่ง ระหว่างนี้เราก็รอไปค่ะ แต่ว่าเขาวิจัยเสร็จแล้ว เขาวิจัยชุดสูทให้เราเสร็จแล้ว แต่เราก็ยังไม่มีวัสดุพอที่จะทำนะ แต่ว่าแพรวิจัยไปก่อนนั่นแหละ เผื่อแพรจะได้ออกไปข้างนอกนะ แล้วก็มีอะไรอีก มี เครื่องทำความร้อน ผนังฉนวน อันนี้สองอันนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าผักบางอย่าง ต้นไม้บางอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วมันต้องอยู่ในพื้นที่ร้อนๆอ่ะ มันไม่สามารถปลูกในที่ปกติได้นะ งั้นแพรจะอัพตรงนี้ แล้ว part หน้าเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาลองปลูกพืชดูนะ ปลูกพืชกันดีกว่า part หน้านะคะ part นี้เราก็ รออันนี้นะ เอ๊ะหรือจะไม่รอดี หรือเราจะมารอดู part หน้า เอาเป็นว่ารอดู part หน้าดีกว่านะว่าถ้ามันตรงนี้มันเสร็จแล้วเนี่ยรูปร่างมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเราก็ค่อยมา สร้างสวน อีกอย่างหนึ่งต้นไม้อีก กินแต่อันนี้มันน่าเบื่อแล้วเราจะปลูกอย่างอื่นด้วยนะคะ เอาไว้ part หน้าเนอะ part นี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็ ค่อยมาเจอกัน part หน้านะคะ สวัสดีจ้า